เอช ไอ พี ระบบรักษาความปลอดภัย ในทุกวันนี้นะคะการแฮ็ก password ของบริการต่างๆ เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันค่ะ แล้วก็การขโมย Apple ID แล้วก็เอาไปซื้อของหรือว่าไปล้วงความลับก็เกิดขึ้นได้อยู่บ่อยๆนะคะ อย่างล่าสุดนี้ค่ะก็คล้ายคลึงกับการ phishing แต่ว่าเนียนยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ เรียกได้ว่าแทบจะแยกไม่ออกเลยระหว่างของจริงกับของปลอมนะคะสำหรับบรรดา username password หรือว่า Apple ID เนี่ยนะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่ห้ามบอกใครเด็ดขาดค่ะ จะต้องรักษาไว้เป็นความลับ เพราะว่าถ้าหากใครได้ไปก็จะเอาไปซื้อแอปซื้อของได้ เอาไปล้วงข้อมูลรูปภาพทั้งหลายที่อยู่บน iCloud ก็ได้นะคะ ซึ่งแฮกเกอร์เนี่ยก็จะพยายามหาวิธีใหม่ๆ มาขโมย password ค่ะ ซึ่งวิธีใหม่ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ จะเรียกว่าการ phishing ก็ไม่เชิงค่ะ
เดี๋ยวนี้มันมี มัลแวร์หรือว่าแฮกเกอร์เนี่ยจะส่งเมลมาหาเรา
อืม
หน้าตามันจะบอกว่ามาจาก Apple มาจากอะไรเงี้ย
อ่า
นะแล้วมันก็จะ pop up โผล่ขึ้นมาเหมือนหน้าตาเหมือนในมือถือเราเลย
หน้าอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนมากคือถ้าคนเปิดอย่างเช่นสมมติว่าเปิดเมลเนี้ยบนมือถือ
เหมือนเปี้ยเลย
ก็จะรู้สึกว่าเออมันเนียนมันเหมือน ก็จะเชื่อ
ใช่ ความเชื่อ
ว่าให้ login เข้าสู่ iCloud จริง ๆ
ใช่
ซึ่ง pop-up ดังกล่าวนี้นะคะ จะให้เราใส่ username แล้วก็ password ที่เข้าสู่ iCloud ลงไปค่ะ ทีนี้พอใส่ลงไปปุ๊บ เสร็จเลยค่ะ แฮกเกอร์ก็จะได้ Apple ID ของเราไปทันทีนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ซื้อแอป หรือว่าล้วงข้อมูลส่วนตัวของเราได้นั่นเองค่ะ กลลวงแบบนี้ที่เราเคยคิดว่าจะสังเกตได้ก็จะสังเกตยากขึ้นนะคะ เพราะปกติแล้วอย่างวิธีการ phishing เนี่ยเราจะสามารถสังเกตจาก ยู อาร์ แอล ได้ที่แสดงขึ้นมาว่าเอ๊ะแปลกๆ อันนี้ไม่น่าจะใช่แล้ว แต่ทีนี้พอเป็น pop-up ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็ยากที่จะสังเกต เพราะว่าเนียนมากนะคะ แต่ถ้าดูกันดีๆค่ะ หน้าตาของตัวที่ให้ใส่ Apple ID และ Password ของปลอมนี้ก็ไม่ได้เหมือนกับของจริงนะคะ แต่ก็ยอมรับเลยค่ะว่าถ้าเราดูผ่านๆเนี่ยก็คงไม่ทันจะมีใครฉุกคิดหรอกค่ะว่ามันคือของปลอม อย่างด้านซ้ายเนี่ยคือของปลอมนะคะ ด้านขวานี่คือของจริงค่ะ ดังนั้นถ้าใครเจออีเมลมาหลอกให้ใส่ Apple ID แล้วก็ Password ตั้งสติกันดีๆนะคะว่าของจริงควรจะหน้าตาเป็นยังไง และยังสามารถสังเกตได้อีกทางหนึ่งค่ะ ลองดูที่อีเมล address ของผู้ที่ส่งมาด้วยนะคะว่ามาจาก Apple จริง ๆ หรือเปล่า ก่อนที่จะกดใส่อะไรลงไปด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ นอกจากการขโมย Apple ID แล้วนะคะ ในบริการอื่น ๆ อย่างเช่น Facebook ก็มีการขโมยในรูปแบบนี้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นกรณีที่คุณทับทิมมาริกาถูกขโมย Facebook แล้วคนร้ายก็ยึดไปเลย ที่ก็เพิ่งเป็นข่าวไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะ อันนั้นก็เกิดจากการโดนขโมย password Facebook ไปค่ะ โดยทำแอป Facebook ขึ้นมาหลอกให้กรอก username password ของ Facebook ซึ่งก็เนียนมาก ๆ เลยค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าสังเกตลำบากจริง ๆ เพราะว่าสิ่งที่เราเคยใช้ในการสังเกตได้อย่างเช่น นี่ค่ะ แม่กุญแจ เอช ที ที พี เอส มีครบค่ะ แต่ว่าเป็นการหลอกลวงซะนี่ โอ้โห โลกนี้อยู่ยากค่ะ ที่ดูเหมือนจะเชื่อได้ก็เชื่อไม่ได้แล้วนะคะสำหรับวิธีป้องกันที่อาจารย์ปริญญาแนะนำนะคะ ก็คือตอนนี้ password ชั้นเดียวไม่พอแล้วค่ะ จะต้องมีอีกด่านหนึ่งที่ทำให้แม้จะขโมย password ไป ก็ยังไม่สามารถที่จะขโมย Account เราไปได้อยู่ดีนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีการป้องกันมากขึ้นอีกหนึ่งขั้น ตอนหน้าเรามาติดตามกันต่อค่ะ